เอาก็เขียนว่าสิน้ำต้นไม้ ดีนะตอนไปเที่ยวนั่น อันพ่อเอ็มมาว่าทางนี้กับฝนตกตลอดอยู่แต่ว่าตกตลอดแต่ว่ามันบ่แห้งน่ะเขาก็เลยต้องมาหดมันคือเก่า เพราะมันตกดินเปียกข้างบนแต่ว่าข้างล่างมันบ่ชุ่มถึงน้ำเนาะ ที่หนึ่งข้าวกำเด้อ นึ่งข้าวกำ ข้าวกำกับข้าวขาวผสมกัน แขกพิเศษมาหามันกับโบเมื่อยได้อีหานี่ก็ได้มาแต่เที่ยวมาหาหมูอีกมันก็ได้จักเขาต้อนรับว่าต้อนรับมันก็มามันกดกิ่งแต่แม้ถ้าเจ้าว่าจักเสียจังใดเนาะน้อยอย่ามาเงื่อนกูอันเขาหากันออกจากกันได้มือสองมือกับบ่กล้าว่าอ้าวหนึ่งเขาต่อเขาสิบอนไปน้องอีบนา อัน มาแต่เที่ยวฮอดแต่มื้อก่อนผุนมื้อวานนี่เฮ็ดหยังบ่ได้เลยแหม ลงมาเก็บอันทากเก็บหยังอยู่หน่อยนึงเก็บทากมันกินดอกไม้กินผักแม่เอม่าแหม เฮ็ดหยังบ่ได้เลยเมื่อวานนี่ ฮอดมื้อก่อนมื้อวานเฮ็ดหยังบ่ได้มื้อนี้ก็ยังเฮ็ดหยังบ่ได้อยู่ มันยาวนะพี่น้องไปออกจากบ้านเที่ยว4 มื้อเนาะ เก็บมันไปกินกับก้อยหอย โอ้ยแม่มึงสะระแหน่ก้อยโอ้ยลมพัด อันเนี้ยผักส้มฝรั่งเด้อ บ้านเขาก็ว่าผักติ้วฝรั่งผักส้มนั่นล่ะ เอาไปต้มใส่ปลาแกงใส่เห็ดต้มใส่เห็ดก็แซ่บอันนี้แม่ไอ้ม่านบ่ได้เอาทิมบ่ได้ลกทิมเด้ออันนี้เอาไว้ถ้ากินมันยังน้อยอยู่นะไปกินกับก้อยหอยกับป่นก็แซ่บ เห็นบ่เนี่ย แซ่บๆพูน ไปเอาผักทั้งพุ่นพันนี้นะ ให้เจ้าเบิงบักเชอรี่ข่อยบ่อยู่แหมปกติคันแม่เอ็มม่าอยู่แม่เอ็มม่าจะอยู่นี่ อยู่สวนตลอดทั้งกลางเว้นกลางคืนกลางคืนก็อยู่ฮอด6 ทุ่มตี 1นกมันบอกกล้ามากินไปเที่ยวกลับมา เหียเบิดเลย บักเชอรี่แหมไปแต่สิได้ก็อย่างนกมันมากิน ได้เห็นบ่เนี่ยนกกินนี่เนี่ยบ่เป็นคนนี่เนี่ยเห็นบ่มันมากินมาอย่างไปจะสั่งขึ้นอย่างเด้ ผัวบ่เบิ่งให้เลยแล้วว่าเราสิซื้ออัน เป็นขึ้นแห่ขึ้นอย่างมาสวมอยู่สวมบ่ทันว่าท่านมันกินก่อนอันนี้ก็ไอ้ต้นแอปเปิลมือมาฮอดมื้อก่อนนี่ลมแห้งแห้ง มันหล่นสิให้อัน พ่อเอ็มมาเฮ็ดแนวใส่แบบ สี่เหลี่ยมคือบ้านเฮาน่ะแหมกันบ่ให้มันเอ็นบ่ให้มันล่ม เอาผักซีไปกินกับก่อน ไก่ตัดเอาโลดบ่หย่อนเอาเนาะ รู้จักหย่อนเอาไหม หย่อนเอาอย่าให้มันถี่กันเลยไหม <laughs> เอาต้นน้อยๆตรงกลางนี่ออก มันเลยงาม อันนี้สลัดแม่ไอ้ม่าเอาออกไปปลูกทั้งพูนกับมีก่อนเดินทางไปเที่ยวน่ะ อันนี้มันเริ่มกลับมามันใหญ่แล้วที่หย่อนไป ไปปลูกอีกอยู่แต่ว่าเอาไปกินกับอัน หย่อนไปกินกับก้อยหอยซะก่อน งามอยู่เด้ ต้นหอมผักชีหอมป้อมเอาไปใส่ลาบอันนี้มันอยากเฒ่าแล้วเห็นบ่ บ่ได้ไปกินกับดอกแพงเอาแนวมัน ไว้เอาเม็ดไม้ปลูกปีหน้าเด็ดเอาหน่อยนึงไปใส่ลาบซื่อๆไปใส่ก้อยหอยซื่อๆ เอาใบมันข้างล่างเนี่ย ที่มันหักลงนี่ อันนี้ก็จะเด็ดเอาหน่อยนึงน้ำ หอม ต้นหอม ต้นหอมไทยตายแล้วมันเฒ่าแล้วบ่ได้กินมัน กินแต่ต้นหอมฝรั่ง ไปเที่ยว 3-4 มื้อหนึ่งโอ้ยถั่วลันเตาเป็นหมากแล้วเห็นบ่ ถั่วลันเตาค่อยเป็นหมากแล้ว ดอกไม้ก็เป็น ดอกหลายแล้วอันนี้ อันนั้นเด้อ เนี่ยก็คือ ต้นของอันเลดิสเนี่ยไหมสิเอาใบมันไปกินกับอันก้อยหอยกินได้เบิดละก้อยหอยป่นหอย ป่นปลาลาบปูป่นปูกินได้เบิด ต้นมัน ยอดมันเอาไปแกงไปอ้อมก็ได้ ยอดอันของอัน เด็ดเด็กนี่บางนู้นเป็นหัวแล้วบ่เมื่อกี้เขาลงดึงหน่อยนึง นะเป็นหัวแล้วน้อยนึงหักแต่ว่าบ่ทันได้แก่ เห็นบ่ เห็นดิ หัวน้อยหนึ่งแต่ยังไม่แก่ นี่ผักกาดนี่ก็บ่ได้ให้กินเด้อ เอาไว้ลงสตอรี่กับ ถ่ายลงเฟซถ่ายลงยูทูบเท่านั้นเด้ <laughs> อย่าเอาใบแกนไปกินกับอัน ก้อยหอยก่อน <laughs> เนี่ย โอ้แค่ใบแก่มันก็กินได้ก็อร่อยแล้วกับก้อยหอยนะ ไม่จำเป็นต้องยอดอ่อนมันหรอกเนาะ เนี่ยน้ำคืออย่างไปเอาแนวมัน เต็มถาดคือที่จอยอยู่กินผักหลายอยู่อันนี้หาคนงามด้วยผักแพรว ผักแพรวผักใบไผ่บ่เอามันดอก หาคนปลูกงามกำลังสีงาม หอมเทพกับปลูกหมองนี่มันหอมมันบ่งามนี่เห็นบ่หอมไปเรื่อยสิย้ายไปปลูกหมองใหม่พูดไปปลูกหมองมันมีแดดพุ่น เข้ามาทางใน หอมเขากำคุณให้เจ้าว่าหอมหอมเออนั่นแหละเออแมนที่มันใบเป็นคนนั่น หอมหอมหอมเขากำเลยเข้ามาในเงินเนี่ย อีก5 นาทีก็สุกแล้วนี่ นั่นเด้ของที่ลืมอยู่โรงแรมน่ะ น้อยมันเอามาแล้วนี่นี่ไงพี่ไม้ก็เหลืออยู่สากนี่แหละคิดถึงสากนี่ได้น้อยกูว่ายางกูเอามาได้น้อยที่ไหนมันอยู่นี่ ตะเกียบก็เอาไปกินมาม่าเกาหลีก็ได้เฮ็ดอันใหม่ให้ลูกตะเกียบก็ได้เลยฝุ่นเขาคั่วบักพริกรสดีเกลือน้ำตาลสุรส <laughs> อยู่นี่เบิร์ดคนรวยข้าเจ้าลืมพี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดอันเอาตาหอยออกเลยได้บัดนี้นะ คันบ่เอาตาหอยออกเขาเจ้าว่าสิปวดหัวว่าฉันน้อย <laughs> เอาตามันออกแล้วก็สิ คั่นน้ำบักนาวคั่นเกลือคั่นน้ำบักนาวคั่นเกลือกลับไปกลับมาจนว่าบักนาวอันคันมันแพงก็ใส่หมากหนึ่งคันบักนาวบ่แพงก็ใส่จะสามหมากคั่นสลับไปมาสามสี่น้ำละเอาเริ่มกันเด้อบัดนี้เด้อ ผู้ใดก็สิฝากนะคนสวย น้องติดตาม อันนี้ก็ใส่เกลือก็มาคั่นคั่นจนความคาวความแบคทีเรียอหย่างออกนั่นล่ะ คันบ่อยากให้แบคทีเรียอหย่างออกก็บ่ต้องคั่นจ้ะเอาตาออกแล้วลาบโลด ตามนั้นล่ะ คั้นน้ำเกลือน้ำมะนาวแล้วก็มาต้ม ต้มสุกแล้วก็ไปปรุงรสก้อยแล้วบัดนี้นะ
คนค่ะคน
มนุษย์มนุษย์
ป๊าดแต่แสบเนาะ ก้อยหอยด้วยพี่น้อง
หน้าตาใช้ได้ต้องรสชาติต้องปรับปรุงหอยถุงเดียวนะจ้าก็เลยต้องใส่ต้นหอมหลายอีกอย่างผักเจ้าของปลูกเองมันหลายพร้อม
ผักปลอดสารเคมีใส่แต่ปุ๋ยยูเรีย
ปุ๋ยขี้งัวกับปุ๋ยขี้ไก่มันแพงนะเธอชิมก่อนนะ
จ้ะ
พอแล้ว
กินหลายๆเด้ออยู่เฮือนบ่มีเด้อ
ได้เวลาสวยแล้วบางม่วงเหลือมาจากเที่ยวของอัน คนมีเงิน
คนมีเงินก็สิ
อันนี้ก้อยหอยแล้วแล้วเอาวิเลียกินอย่างนี้ไปแต่อะไรอะเลียหากอยู่ข้างเทิงอะเอ้ยไม่น่ากินเลยแหละปี้ปี้ข้าวก่ำจะกินก็เป็นอีน้อยคนละกระติบบ่ซั่นก็บ่เบิดบ่เลิก
คนดิ้งดอง
บ่เบิดบ่เลิกแล้วนายบ่แม่นเขาเล่นเกมดิ้งดองหรือเปล่ากดกินดิ้งดองบางม่วงก็หวานหวานหอมหอมซื้อมาจากแบมบูนั่นแหละถือความน้อยๆเนาะแถมเป็นบางม่วงแก่นำเนาะเดียวมามาคนสวย อันนี้แกงหน่อไม้ไอ้น้อยเอ้าว่าแม่แม่บักอันนั้นเขามาลิงกับโพติเดี๋ยวได้ไปเบิ่งก่อนกูบ่าว
ไปแล้วอาเอ็ด
ผู้ใดฮะ
โอ้ผัวมึงไปผัวมึงไป ถ้าผัวกูบ่ไปนะเนี่ย
เตี้ยมันย่านเคมีบ่มะเขือคืนซื้อมาเดือนกว่าแหละน้อยเดือนกว่าอีหลีเด้แต่มะเขือคืนมันได้ดน
มะเขือโดนเรียกว่าสารกันบูดจ้ะ
เอออาจจะอย่างนั้นเลยตาม
ฟอร์มาลีนหรือเปล่า
ตามนั้นเลยจ้ะไม่ยานจ้ะเพราะพวกเราตายหมดแล้วเราก็ต้องฉีดเหมือนกันนะเธอ <laughs> อันนี้เอามั่งแต่หม่องเที่ยวเห็นว่าได้เบิดอยู่ซื้อสามหมากหรือสองอันนี้ สลัดจากสวนผักชีโอ้ยจากสวนทั้งนั้นเลย ซื้อก็แค่อันนี้แหละจ้ะเนี่ยกินของข้าวแล้วก้อยหอยแล้วกะกินของหวานได้ปะนี่ไหว้พระจันทร์เนี่ยพวกคนมีตังค์เขาซื้อมาจากเมืองไทยจ้ะส่งมาจากเมืองไทยสารมันคุณสวยไส้ไข่เค็มบ่
มีไส้ไข่เค็ม
ไส้ถั่ว
ไส้ทุเรียนไข่เค็มและไส้ทุเรียนเฉย
อ๋อเอากินกินคนสวยแล้วไปเช็คแต่เฟซเบิ่งแต่ผู้บ่าวส่งอย่างมาหาบอนั่นกูก็อายกินอยู่เด้บ่มั่นใจอีกเตีย
เนี่ยของมึงซื่อๆอยู่กูบ่กินดอกกาแฟสันบ้าบ่ว่าตกมาจากหลังคาเฮ็ดตาให้ขึ้นไปส่องบันไดเลื่อนออกบ่หงายหลัง
กินข้าวเลิกลากันแล้ว ไอ้น้อยก็เมือแล้ว เลียหน้าว่าถ้าไปเล่นนำเอ็มม่า เอ็มม่าบ่ได้มาแต่เล่นมนต์เด้อ งานแจ๊ดจีวันว่าซั่นไปกับอีกุ้ง ก็เลยว่าพรุ่งนี้ค่อยมานอนกับเอ็มม่าก็ได้ ก็เลยกลับกับแม่บัดนี้ ใส่พ่อเอ็มม่าไปซื้ออันนี้มาให้ มาใส่ต้นอันแอปเปิ้ลนั่นล่ะ เด้ ซื้อบัดใหญ่โพด ยาวโพดพุ้นนะ ก็เลยสิให้เพิ่นตัดนี่เป็นสองอันนี่ เพราะว่ามันใหญ่โพด ไปซื้อมาตั้งว่าอันละ 40 ว่าซั่น ก็เลยว่าเธอไปซื้อมันเสียเงินให้หยัง สันเห็นเขาเฮ็ดเอาอยู่ในเฟซบุ๊กนั่น เขาเฮ็ดเอาแล้วมันจะบ่จำเป็นต้องซื้อกันแล้ว อ้าว เธอได้ซื้อมาแล้วก็อย่าเธอละนะ สิมาใส่ต้นอันนี้แหละ ต้นอัน มันสตรอเบอรี่เนาะ ต้นเชอร์รี่ที่ว่านกกินเบิดละเห็นบ่ ก็สิมาใส่บอกเพิ่นว่า ให้เธอเฮ็ดหลักสี่อันเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่น่ะแหม เพิ่นเลยไปซื้อมา อันนี้ก็ต้องใส่หลักสี่อันคือกันเนี่ย ว่าแม่เอ็มม่าเอามาใส่อันหนึ่งมันบ่อยู่เนี่ย แบบนี้เห็นบ่เนี่ย เนี่ย ต้องใส่สี่อันบ่ เวลาลมมาแฮงๆ ดอกมันเอานะ เห็นบ่ เห็นบ่ แล้วอยู่เฮือนแล้วก็ซื้อๆ จนเมียกลับมาจากเที่ยวจังมาเห็นว่า ลมแฮงมันต้องหักนะว่า ก็เลยเนี่ย เพิ่นก็เลยสิผ่าครึ่งนั่นแหละให้ สิว่าซักนี่แหละให้แม่ มื้อนี้ต้องเฮ็ดให้มันแล้วนะ บอกเรา เพราะว่าลมมันแฮงหั่นดอก อันนี้ ไอ้น้อยเอาเบี้ยคะน้า เบี้ยคะน้ามาให้ สิได้ปลูก บ่งามแล้วมันหักแหม ฝากอีน้องกุ้งมา มื้อนั้นอีน้อย อีน้อยมาก็ลืมเอามาให้ ไอ้กุ้งไปเฮือนเพิ่น เพิ่นก็ได้ฝากอีกุ้งมา อีกุ้งเอาเมือเฮือนอีก เอาเมือเฮือนแล้วหาคนเอามาให้แม่เอมม่านี่ มื้อที่สาม เอาเมือตั้งแต่ก่อนมื้อแม่เอมม่าไปเที่ยว จนแม่เอมม่ากลับมาหาคนได้นี่แหละ กลับมาได้มื้อที่สองที่สามในเที่ยว มันก็เลยหักไปเลยแม่พุ้นนะ หักแล้วก็เหลืองพร้อม แต่นายนะคนไทยแหม ส่งกันไปส่งกันมา ฝากกันไปฝากกันมา เทื่อที่ได้ปลูกก็เกือบตาย เอาไม้ก็ได้ แล้วผ่าแล้วสองไม้ที่ได้เป็นไม้หนึ่ง เพราะว่ามันใหญ่แฮง เลยนี่แหละ ก็เอีย นั่นแหละ นั่นแหละ จับซอยผัวก่อนนะ ผัวสีดา ปะ วินเทอรี่ แอปเปิ้ลหล่นหมากหนึ่งกิน ไม้เราถือ อย่างเนาะ แต่ลมพัดกันยังถือ มันข้างล่างมันเป็นอัน เป็นหินเด้จ้ะ เพราะว่าแถวนี้มันเป็นภูเขาเนาะ แต่สมัยก่อนๆ หลายๆ ร้อยหลายๆ พันปี มันเป็นก้อนหินข้างล่างก็เลยพ้อแต่พวก มันเป็นภูเขา มันก็เลยพ้อภูเขาหลายทั้งหมดด้วยกันนะ เห็นบ่ เพราะนั้นยะ มันนั่นก็เป็นพวกภูเขานั่น แถวน้ำมันต์น้ำกับคุณ ก็ได้บ่เลิก ได้ส่ำนี้ก็โอเคแล้วล่ะ รู้สะ ถูกลาบข่อยได้พ่อใหญ่เอ้ย อันสร้างเฮ็ดหยังกะค้าอัน คีบอัน ยาสูบเนี่ยแม่ถ้าเจ้าว่าเนี่ย ของเม็ดของปีกายนะเด้อ เนี่ย เม็ดของปีกายเนี่ยแม่เอมม่าซื้อมาแล้วกะมันมีเม็ดมีแนวมันก็เอาออกเนี่ย เป็นดอกอันนั้นก็เลยเอามากล้ามาเพาะเองนั่นนี่ งามๆ ดอกมันสีส้มสีเหลือง เทิงระเบียงน่ะก็มีซื้อมานะปีนี้ สิเลี้ยวง่ายบ่น้อนี่ เนี่ย เฮ็ดแล้วอันนึงแล้ว อวยกุ้งมาพอดี บอกเพิ่นว่าเธอต้องเฮ็ดให้แล้วนะมื้อนี้นะ อันนี้ต้นเนี่ย ต้นเชอร์รี่ ลมมันแฮงนะ เออ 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 ว่าซั่นเพิ่นว่า พุ้นเด้ เราไปคุยกันกับอันสเตนอยู่พุ้น นี่มาง่ายบ่มาง่ายบ่ รดผักสงสารมัน อาทิตย์หนึ่งพอดีแล้วนี่ โอ้ย ผู้ใดเข้าห้องน้ำมานี่ ไฟอ่อน ไอ้น้ำอ่อนลง อ่อนลงนี่ หลับไปจักหน่อย ตื่นหนึ่ง ว่าสิเอาแช่น้ำล้างไว้ แล้วก็แช่น้ำไว้ ถ้าอันยามอื่นบ่ทันได้มีเวลาอยู่ มาหาลกหญ้าถ่ายดอกไม้ซะก่อน อ้าว อิหยังมันเซิงก่อนนะพุ้นน่ะ อย่าคิดนำมันเด้อ ไทเจ้าก็ได้ <laughs> บ่ได้คิดนำเด้อ เบิ่งซื่อๆ อันสีส้มนี่ ย้ายออกมาปลูกแล้วบ่งาม มีแต่เตี้ย แต่ว่าสีขาวงาม ใบบ่มี บ้งสแตกเบิด <laughs> ดอกไข่อยู่เนาะ มันบ่สแตกดอกแหม สวยงามตามท้องเรื่อง